สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่าน <coughs> ยามเช้านะคะ ก็กระแอมเล็กน้อยนะคะ โอ้วันนี้วันจันทร์นะคะโอ้วันนี้กราฟสวยมากนะคะ ก็ใครที่มือไวได้ฉกฉวยได้ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับโค้ชคือมองว่าเดี๋ยวเขาจะลงนะคะ เขาจะลงค่ะทุกคนแต่ว่าในการลงของเขาอ่ะก็อาจจะนะคะไม่ได้ลงสุดซอยซะทีเดียวนะคะ อาจจะลงมาแค่แบบทำโครงสร้างก่อนเพื่อที่จะขึ้นไป take ครั้งสุดท้ายนะคะ ขึ้นไป take ครั้งสุดท้ายคือกราฟมันก็อย่างเงี้ยค่ะ มันมีขึ้นมีลง เพียงแต่ว่าเราจะต้องจับให้ได้ว่ามันขึ้นด้วยเหตุผลอะไรนะคะ แล้วมันลงด้วยเหตุผลอะไรนั่นเองค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะกราฟมีโอกาสลงมาถึง 305 306 หรือว่า 304 นะคะ มีโอกาสลงมาถึงตรงนั้นนะคะ เสร็จแล้วเขาอาจจะขึ้นไป take สุดท้ายก็ได้นะคะ take สุดท้ายเพื่อที่จะลงเลยหรือเปล่านะคะ ก็มีอยู่ 2-3 เงื่อนไข อันนี้คือโค้ชมองว่าเดี๋ยวเขาจะลงมาตรงนี้ แล้วดูว่าถ้าเกิดว่าเขาขึ้นแล้วเขาผ่าน 2,310 หรือว่า 2,312 ขึ้นไปอะค่ะ เขาก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง นู่นเลยนะคะ 2,322 นะคะ หรือ 2,326 นะ ก็มีโอกาสขึ้นไปถึงตรงนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้เป็นการย่อนะคะให้เราเก็บนะคะให้เราเก็บสั้นเพื่อที่เขาจะทำโครงสร้างนั่นเอง แต่ถ้ากราฟ break out 2303 ลงมา คนละเรื่องเดียวกันนะคะ break out 2303 นะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะแบบขึ้นลงสารวันขึ้นลงแล้ว break out ลงมานะคะ break out 2303 ลงมา กราฟจะเป็น scallop นะคะ หรือเป็น cup handle นะคะ เพราะฉะนั้นกราฟจะต้องเดินทางค่อนข้างลึกเหมือนกันนะคะ แล้วก็ follow sell ก็จะดีหน่อยนะคะอ่ะอันนี้คือในมุมของ time เล็กๆนะคะ ในมุมของ M1 นะคะ แต่ว่าในมุมของ time ใหญ่ มันมีให้เราพิจารณาอยู่ 2-3 นัยยะพิจารณาอยู่ 2-3 นัยยะ นัยยะแรกนะคะ ก็คือตอนนี้กราฟเป็น symmetrical triangle แล้วนะคะ ก็คือเนี่ย A นะคะ B B นะคะ แล้วก็ C D ตอนนี้เท่าที่มองก็คือว่ากราฟทำ E แล้วหรือยังนะคะถ้ากราฟอยากลงกราฟก็ต้องมาแบบป้วนเปี้ยนแถวนี้แหละ 15 นะคะ หรือว่าหางกราฟก็ไม่เกิน 20 22 23 หรือว่าหางแบบหางกินตับแมงเม่าก็ดีดขึ้นไปแล้วก็เทลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เทลงมาแต่ถ้ากราฟเบรกช่วงล่างนะคะ 2229 หรือว่า 2 เนี่ยที่เดิมอะค่ะนะคะ 280 อะไรเงี้ยก็แสดงว่ากราฟอยากลงต่อนั่นเองค่ะ ลงต่อตาม อันใหญ่ที่เขาได้เบรกมานั่นเองนะคะ ก็ให้เราพิจารณาเนาะถ้าเกิดว่าตัวนี้ปิดต่ำนะคะ ปิดต่ำกว่า 2303 นะแท่งนี้นะ ปิดต่ำกว่า 2303 มีแววว่าจะลงต่ออย่างแน่นอนแสดงว่า E จบอยู่แค่นี้ <coughs> ถ้ามองเป็น triangle อะเนาะถ้าเป็น triangle E ก็จบแค่นี้ถ้าอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเฮ้ย E ยังไม่จบเว้ย ยังไม่จบ E จะดีดนู่นน่ะ E จะดีดขึ้นไปนู่นเลยนะคะ 22 22ถึง26ก็มีนะคะ ดีดขึ้นไปนู่นมี แต่ว่าตอนนี้เราฉวยจังหวะที่เขาทำ pattern เล็กๆใน time frame น้อยๆนะเผื่อเขาแบบว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบขึ้นแล้วจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็มีโครงสร้างที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับโค้ชก็ ถ้ากราฟไม่ได้ปีนเหนือราคา 28 29 30อะโค้ชยังไม่ follow buy แต่ถ้าเกิดว่าเขาเกินนะคะเขาเกินเรื่องมันเปลี่ยนนะคะ ถ้าเขาเกิน 28 เนี่ยเขาจะเป็น double bottom ไงนะคะ ย่อมาเราต้อง buy ขึ้นไปแล้วแหละ เขาจะเปลี่ยนทิศทางละอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้เรื่องมันยังเป็นเรื่องของการ sell อยู่นะคะโค้ชก็คิดว่าน่าจะ follow sell น่าจะได้ผลกว่านะคะ แล้วตอนนี้กราฟก็มาสูงแล้วด้วยนะคะ เก็บสั้นไปก่อนนะคะ 300 จุด 500 จุดนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะโค้ชส่งราคาให้แล้วสำหรับคนที่เข้าโครงการนะคะ ปั้น1ล้าน100 ล้านนะคะ ปั้น100 ล้านอย่าเพิ่งท้อใจนะคะค่อยๆเรียนรู้ไป วันนี้เก็บยังไม่ถึง 1%ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆเก็บนะคะ แล้วก็ค่อยๆดูราคาที่โค้ชส่งให้นะแล้วเก็บค่อยๆเก็บไปนะคะ ค่อยๆเก็บวันนี้อาจจะได้แค่ 1%หรือวันนี้อาจจะได้แค่ 0.5%ไม่เป็นไรค่ะนะคะ ปรึกษาโค้ชหลังไมค์ได้นะคะแต่ว่า อยากได้ราคาที่เป๊ะๆทุกวันเนี่ยเราต้องรอกราฟอะค่ะ เราไม่สามารถบังคับกราฟมึงลงสิกูจะเข้าโครงการนะอะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำได้ค่ะนะเพราะฉะนั้นเราต้องรอกราฟให้ชัดให้เจนนะคะแล้วก็เทรดเก็บสั้นนะคะ ได้ถึง 1%แล้วก็พอนะคะแต่ใครอยากเปรี้ยวอยากหวานอยากเล่นนะคะ เห็นกราฟมันสวยอยากเล่น แนะนำให้มีอีกหนึ่งพอร์ตนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ เล่นตามที่ท่านอยากจะเล่นนะคะ เล่นเพื่อแบบประลองฝีมือเล่นประลองความสามารถอันนั้นได้นะคะ แต่พอร์ตปั้นก็อยากให้เป็นพอร์ตปั้นนะคะ3 ปีมี100 ล้านดีกว่า 3 ปีไม่ได้อะไรเลยนะคะ อยู่ในวงการนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเก็บกำไรได้เยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะนะคะ เจอกันค่ำคืนนี้1 ทุ่มตรงเหมือนเดิมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ